ตั้งแต่ประท้วงมาเนี่ยชีวิตผมอยู่บนเส้นด้ายตลอดเวลาขณะผมจะไปพบใครคุณยศเอื้อชูเกียรติท่านเนี่ยพวกตระกูลเอื้อชูเกียรติมีอยู่หลายคนน้องชายคุณยศก็มาสนับสนุนพวกนี้ก็จะขนเงินมาทีนึงก็ให้มา100,000 200,000 บาทมา คุณยศเองเนี่ยก็อยากเจอผมมากเพราะคุณยศเนี่ยถ้า มีชื่อมีเสียงในเรื่องของวงการของเขาเขาเป็นพวกระดับไฮโซเขาสนิทสนมกับคนอย่างเช่นชุมพลณลำเลียงพวกไทยพาณิชย์ที่คุณยศก็สนิทสนมมากเพราะว่าคุณยศเนี่ยเขาเป็นคนที่อยู่ในเครือทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งดร.จิรายุอิสรางกูล ณ อยุธยาหรือที่ผมเรียกว่าพีเอเป็นผู้อำนวยการคุณยศต้องการเจอผมให้ได้เรียกให้ผมไปหาที่ คอนโดแสนสิริราชบุรีผมไม่ไปบอกคุณยศผมไปไม่ได้ผมไปหาคุณได้ไหนตรงไหนแล้วเดี๋ยวจะนำภัยไปสู่คุณด้วยก็เลยนัดกันที่โรงแรมออเรนเต็ลร้านกาแฟ coffee shop ตรงมุมผมก็ซิกแซกของผมอะนะแต่ก่อนเรามีเรืออยู่ลำหนึ่งวิ่งล่องแม่น้ำเจ้าพระยาผมก็นั่งเรือไปขึ้นที่โอเรียนเต็ลแล้วไปเจอ คุณยศก็พูดถึงเรื่องการเมืองโน่นนี่นั่นท่านก็บอกว่าดีแล้วคุณสนธิ ไม่มีใครกล้าลุกขึ้นมาสู้ผมจะสนิทสนมกับพวกนี้จริงแต่ว่าอย่าว่าผมเป็นพวกเขาผมไม่เห็นด้วยพวกเขามีอะไรที่ช่วยได้ผมก็จะช่วยให้ผมก็พูดอย่างไม่อายว่าในช่วงที่เราประท้วงอยู่เนี่ยเราขาดเงินเดี๋ยวคุณยศให้มา5 ล้านให้มา10 ล้านผมก็ไปเข้าใจว่าคุณยศเนี่ยให้เงินเรามาเพราะท่านต้องการสนับสนุนแต่พอเรื่องราวมันจบลงไปแล้วคุณยศเชิญผมกินข้าวเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งคุณสุทธิครับทั้งหมดคุณสุทธิเอาเงินไปทั้งหมดเนี่ย65 ล้านบาทจากผมซึ่งเขาเสียสละจ่ายเงินให้รวมโน่นรวมนี่คุณสุทธิช่วยเซ็นรับหนี้หน่อยทำไม
โอ้
นี่เรื่องจริงผมไม่โกหก
อันนี้ไม่เคยรู้
<laughs> เพิ่งเคยรู้
ไม่โกหกไอ้ผมก็เลยต้องเซ็นรับหนี้ไปไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพราะคุณยศเป็นนักธุรกิจผมเป็นนักสู้ไม่เหมือนกันเวลาขาดเงินอะไรก็โทรไปหาเดี๋ยวเขาให้มาล้านหนึ่งมั่ง2 ล้านมั่งนี่คือภาระที่ผมเจอแล้วเพิ่นคุณยศท่านเสียชีวิตไปแล้วผมก็ยังดูแลภรรยาคุณยศอยู่คือคุณกี้ส่วนหนึ่งของหนี้ที่เขาค่อยทยอยจ่ายไปเพราะคุณกี้ก็มีปัญหากับญาติพี่น้องคุณยศฟ้องร้องกันเละเทะไปหมดเลยผมก็มีหน้าที่โอนเงินทุกเดือนให้กับคุณกี้ ผมไม่เคยคิดท่านผู้ชมจากคนที่ต้องการสนับสนุนซึ่งผมยังมีเขามีน้ำใจตอนนั้นเขาไม่ให้ก็ได้แต่เมื่อเขาให้แล้วเรื่องจบแล้วผมเซ็นรับนี่โอเคไม่เป็นไรช่างมันผมก็เซ็นไป ฟังและหาดีไหมท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นช่วงในขณะนั้นก็มีพี่นันสนันขจรประสาทโทรมาให้สนธิสู้นะเว้ยอย่าถอยบอกพี่สู้อยู่แล้วพี่อย่าให้กำลังใจด้วยคำพูดได้ไหม เดี๋ยววันสองวันนี้อีกหน่อยเดี๋ยวจะให้คนเอาเงินไปให้
ที่สวนลุมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ที่ทำเนียบ
ที่ทำ อ๋อ
เข้าทำเนียบแล้วปรากฏพี่นันให้คนเอาคนมาให้500,000 บาทใส่ในลังแม่โขงพอเปิดลังออกมาท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่ามันคือแบงค์500โบราณใหญ่ๆแล้วเปื้อนดินเต็มไปหมดเลยผมก็นึกในใจหาเงินที่พี่นันคงฝังดินเอาไว้ คงไม่รู้ว่าเอาเงินมาจากไหน แต่เอาเถอะไม่เป็นไรแกเอาเงินมาจากไหนก็ตามเนี่ยวันนี้นี่แกยังมีน้ำใจที่ให้เราสู้กับคนอย่างทักษิณเนี่ยถึงจะเงินแค่500,000และแบงค์500เก่าๆอันใหญ่ๆนะท่านผู้ชมรุ่นใหม่ที่ยังโตไม่ทันนะถามคุณพ่อแม่จะมีไหมแบงค์500แล้วก็สกปรกชิบหายเลยนะ แล้วก็เวลามัดท่านผู้ชมเชื่อไหมไม่ใช่ใช้หนังสติ๊กนะเอาเชือกกล้วยผูก มันก็คงไม่ใช่เงินที่เบิกจากแบงก์อ่ะใช่ไหมมันก็คงเป็นเงินที่ฝังไว้ที่ไหนคือผมจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลืออย่างนี้อยู่เรื่อยและเสร็จเรียบร้อยผมก็จะมีคนที่เดินข้างๆผมคือไอ้น้องน้องชายของคุณไพศาลพืชมงคลไอ้นี่ก็จะสะพายเป้เพราะว่าผมเดินไปที่ไหนในเวทีหรือในที่ชุมนุมเนี่ยก็จะมีคนคุณโทนี่คะ1,000คุณโทนี่คะ 2,000 คุณโทนี่คะ 10,000ผมมานั่งรับไปแล้วมาใส่กระเป๋าผมก็เอาให้น้องเก็บไปเก็บมาเก็บไปพอสิ้นวันอาทิตย์พอสิ้นคืนวันนั้นเขากลับบ้านกันหมดแล้วเนี่ยก็เอาเงินนี่มากลางเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ก็เอาเข้าบัญชีเพื่อจะเป็นค่าใช้จ่ายเพราะอย่างที่ผมบอกแล้วไงว่าค่าใช้จ่ายอย่างเดียวเนี่ยวันละล้านส่วนเงินระหว่างนั้นจะตกหล่นหายไปไหนผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้ควบคุมใช่ไหมฮะแต่ผมก็เชื่อว่าไอ้หน่องนี่คงไม่ได้อมเงินไปแต่จะมีคนอยู่อีกประเภทหนึ่งที่คนเห็นพอพันธมิตรเขายื่นควักเงินบอกว่าให้คุณสุทธิใช่ไหมครับใช่ค่ะใช่ค่ะโอ้ยผมอยู่ข้างๆคุณสุทธิเดี๋ยวผมเอาไปให้มีเยอะเลยท่านผู้ชมธุรกิจแบบนี้การต่อสู้แบบนี้ต้องมีคนฉวยโอกาสอยู่ประจำเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ผมไม่ได้ไปสนใจในเรื่องพวกนี้